สิ่งต่างๆในโลกนี้จะเกิดจะดับจะเจริญหรือจะเสื่อมถ้าเราไม่ไปมีความอยากกับมันแล้วเราจะไม่ทุกข์กับมัน อันนี้เป็นขั้นวิปัสสนาเรียกว่าปัญญา ให้เราเข้าใจถึงความเป็นจริงของสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในโลกนี้ว่าเขาเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเขาจะต้องดับไปที่เรียกว่าเกิดดับเกิดดับ ก็คือสิ่งต่างๆนี่มันมีการเกิดแล้วไม่ช้าก็เร็วมันก็ต้องมีการดับ ไม่มีอะไรที่จะอยู่ไปไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นมาแล้วจะไม่มีวันดับเกิดมาแล้วจะต้องมีวันดับไม่ช้าก็เร็วเท่านั้นเอง ให้เรามองทุกสิ่งทุกอย่างแบบนี้แล้วเราก็จะไม่มีความอยาก ให้เขาอยู่กับเราไปตลอดเป็นของเราไปตลอด เมื่อเราไม่มีความอยากแล้วเราก็จะไม่มีความทุกข์ อันนี้แหละคือวิธีการนำเอาธรรมะที่เป็นเหมือนกับยา บำบัดความทุกข์ใจนี้เข้ามาสู่ สู่ใจของพวกเราด้วยการปฏิบัติด้วยการปฏิบัติศีลก็คือถือศีลของนักบวชศีลแปดขึ้นไป แล้วก็ปฏิบัติสมาธิและปัญญา ถ้าเราปฏิบัติศีลสมาธิและปัญญาทั้งสามข้อนี้ได้ครบถ้วนแล้ว เราก็จะสามารถหยุดความอยากของเราได้หยุดความอยากที่มีอยู่ในใจ เมื่อเราหยุดความอยากได้ความทุกข์ที่เกิดจากความอยากก็จะไม่มีอีกต่อไป ใจของเราก็จะอยู่ในโลกนี้ได้อย่างมีความสุขไม่ไม่เดือดร้อนไม่ทุกข์กับอะไร เพราะเราไม่มีความอยากให้เขาไม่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 ดับ อะไรจะเกิดแล้วมันจะดับก็ปล่อยมันดับไป เราไม่มีความอยากกับอะไรทั้งสิ้นปล่อยให้ทุกอย่างเขาเป็นไป ไม่ได้ไปอยากให้เขาเกิดไม่ได้ไปอยากให้เขาดับเขาจะเกิดก็ปล่อยเขาเกิดไปเขาจะดับก็ปล่อยเขาดับไปก็มีเท่านั้นเอง พอเราไม่มีความอยากแล้วใจเราจะไม่ทุกข์กับการเกิดกับการดับของสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในโลกนี้ ความทุกข์ก็จะไม่มีในใจของพวกเรา แล้วเมื่อเราไม่มีความอยากเราก็จะไม่ต้องกลับมามีร่างกายอีกต่อไป เมื่อเราไม่มีร่างกายเราก็จะไม่มีความแก่ความเจ็บความตาย ทุกข์ก็จะไม่มีวันเกิดขึ้นอีกต่อไปได้ สำหรับใจที่มีธรรมะที่จะมาหยุดความอยากต่างๆที่มีอยู่ในใจที่มาคอยสร้างความทุกข์ให้กับใจนี่แหละคือเรื่องของธรรมะที่พวกเรามาศึกษามาปฏิบัติกัน เพื่อเอามาใช้ดับความหยุดความอยากที่เป็นตัวเหตุที่มาสร้างความทุกข์สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับพวกเรา ถ้าเรามีศีลมีสมาธิมีปัญญาแล้ว เราก็จะสามารถหยุดความอยากได้ เมื่อหยุดความอยากได้แล้วเราก็จะ ดับความทุกข์ได้